อันเนี้ยอ่าอยากจะแนะนำนะคะ วันนี้ทางสหกรณ์และวิวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว วันนี้น้องมาจากเอ่อทททสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะมามาดูเส้นทางการท่องเที่ยวของตำบลเมืองลิงเรานะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวน มาอันดับแรกเลยมากินก๋วยเตี๋ยวโบราณก่อน <laughs> ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะก๋วยเตี๋ยวโบราณยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทได้เยอะมาก
แล้วอร่อยค่ะอร่อยอร่อย
ผมผมผมมาจากบุรีรัมย์ก็จะมากินเนี่ย
โอเคโอมาจากบุรีรัมย์มาจากบุรีรัมย์อ๋อจะมากินก๋วยเตี๋ยว
ครับครับ ครับ
อืมโอเคโอเค <laughs> ทีนี้เอ่อวันนี้ก็ลองชิมดูก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
นี่จะให้ถ่ายทอดให้ผมด้วยนี่
อ่าแล้วเราก็จะพาไปล่องอ่าเส้นทาง เส้นทางที่เราอยากจะแนะนำใหม่ ๆ เลยก็คือเส้นทางเลี้ยงการเลี้ยงปูนา แล้วก็พืชสมุนไพรชาของตำบลเมืองลิงเรานะที่อยู่เส้นทางเดียวกันเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่ครับ
แล้วก็
อันนี้เขาเรียกอะไร
กลุ่มกลุ่มผ้าไหม อันนี้ฟักฟักฟักใหญ่ ฟักยักษ์
ฟักทองยักษ์
ฟักทองยักษ์มาจากของแท้ค่ะของแท้ไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ยของ
ของแท้ค่ะของแท้ค่ะ
ลูกละเท่าไหร่นี่
อ๋อ
ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากคือไม่ขายค่ะ
ของแท้
ไม่ขายเรามาโชว์ เอามาโชว์มาโชว์ไม่ขายไม่ขายเนาะกินให้อร่อยนะคะ
อา มาให้ถ่ายรูปได้ค่ะ
คุณแรปกินให้อร่อย
ได้ครับ
คุณแรปจากจากท็อปอ่าโรงแรมทองทารินนะคะสน
ทองทารินครับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์
สนใจนะคะ ใช่ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์สนใจไปพักได้นะคะ ไปพักมาแล้วค่ะ ตอนปีใหม่อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูไฟชั้นชั้นที่หกโอ้ยมีความสุขมากเลย
วันนี้ลงมือทำก๋วยเตี๋ยวเองเลย
เออใช่วันนี้มาลงมือทำก๋วยเตี๋ยวกินเองเลยดูดิ
เออ นะนี่ค่ะ นี่
อยากสัมผัสก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ มาที่นี่ อร่อยถูกนะคะ
ถูกมากเลย
ถูกมากอร่อยด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอ่อขนมกะหรี่ปั๊บจากชุมชนเรานะคะแม่บ้านก็อร่อยมากคุณแลบอร่อย
อืมเดี๋ยวลองชิมครับ
อร่อยจริง ๆ ขายดีถุงสิบบาทเองนะ
อืม
ดูดิสิบบาท
สิบบาททำไมได้เยอะจัง
ใช่ขายดี
มี
นะคะ
ระวังตก
มีน้ำสมุนไพรนะคะ อยู่ในถัง ขวดละสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ
อุ้ยดีจัง
น้ำสมุนไพรมีหลายอย่าง ก็อยู่ในถังเลย เก๊กฮวย น้ำ อ่า กระเจี๊ยบเนาะ อ่า ทานให้อร่อยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ